ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอ เอ่อ รถเข็นมินิก๋วยเตี๋ยวนะคะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ในช่วงวิกฤตโควิดนะคะ ก็คือถ้าใครอยากมีรายได้หรืออยากจะหารายได้เสริม ลองขายก๋วยเตี๋ยวดูนะคะ ตามหมู่บ้าน อันนี้ก็จะเป็นรถเข็นเล็กๆ สามารถเอาไปขายที่ตามหมู่บ้านของแต่ละคนได้นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ พี่กอแก้วก็ทำขึ้นมาเพื่อสำหรับคนที่ออกไปไหนไม่ได้ แล้วก็อยู่ที่บ้านก็คือ อ่า ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินที่บ้านนะคะ เป็นรถเข็นเล็กๆ อ่า อุปกรณ์ครบทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างพร้อม นี่นะคะ พร้อมสูตร พร้อมน้ำซุป พร้อมทุกอย่าง เราสามารถ อ่า เอาไปขายได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็นะคะ ลองติดต่อทักทายกันเข้ามาดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรต้มยำนะคะ รสต้มยำอร่อยมาก นี่ก็คือตัวอย่างนะคะ อันเล็กๆ เป็นเตาถ่านนะคะ ที่อยู่ข้างล่าง เป็นรถเข็นที่เข็นง่ายเข็นสะดวกนะคะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะ จะลองทำทานว่าก๋วยเตี๋ยวรสต้มยำสูตรพี่กอแก้วจะอร่อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวลองดูกันไม่พ่อต้องมาดูคุณอ้าว วันนี้มาดูก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้พี่กอแก้วจะทำก๋วยเตี๋ยวให้ทาน เห็นน้ำซุปไหมคะ เปิดร้านเป็นวันแรกนะคะ เปิดร้านเป็นวันแรก เดี๋ยวนะ นี่น้ำซุปนะคะ ที่เกิดรถเข็นคันนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าในช่วง วิกฤต โควิดนะคะในช่วงวิกฤตโควิด เราก็เลยคิดว่าอยากจะให้รถเข็นมินิ สักคันแล้วก็สามารถขายก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะคะรถเข็นคันนี้พร้อมทุกอย่างนะคะพร้อมทุกอย่างก็คืออุปกรณ์พร้อมอุปกรณ์พร้อมสูตรนะคะ อ่าแล้วก็ขายได้เลย นะคะ อันนี้สะดวกนะคะง่ายง่ายสะดวกเข็นไปเข็นมาอย่างนี้สะดวกนะคะก๋วยเตี๋ยวน่าทานนะคะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่สั่งไว้ก็มารับได้เลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วน่าทานมาก นี่ค่ะขายไม่แพงนะคะถ้วยหนึ่งสามสิบบาท ถ้วยละสามสิบบาทสามสิบบาทไปสะดวกนะคะสำหรับคนที่อยู่ที่บ้าน อยากจะมีงานทำอยากจะมีรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆนะคะหม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อนี้ก็จะขายได้ประมาณ สามสิบสี่สิบ ถ้วยอยู่นะคะ สามสิบสี่สิบ ถ้วยก็คือลงทุนวันหนึ่งไม่กี่บาทวันหนึ่งก็ สามสี่ร้อยบาทนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะคะ อันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของ รถเข็นก๋วยเตี๋ยวนะคะรถเข็นมินิ มีชื่อว่าอิ่มจังเติมบุญนะคะ มีชื่อว่าอิ่มจังเติมบุญรถเข็นมินิอิ่มจังเติมบุญก็สามารถเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ ค่ะวันนี้ก็มาดูนะคะวันนี้พี่กอแก้วมินิรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นรถเข็นที่ ทำง่ายนะคะรถเข็นที่เข็นง่ายนะคะสะดวกในการที่จะเข็นไปขายที่ไหนก็ได้นะคะเป็นรถเข็นมินิเล็กๆแต่อ่าคุณภาพ ยอดเยี่ยมไม่ต้องห่วงนะคะคุณภาพครบเต็มสูตรนะคะ เครื่องปรุงนี่ก็คือเครื่องปรุง นี่ค่ะ เป็นรถเข็นมินิ เอามาช่วยเข็นหน่อยแป๊บนึง ช่วยเข็น เอามาช่วยเข็นให้หน่อยแป๊บนึง เข็นไปหน่อย นี่เข็นไปแบบนี้นะคะ เข็นไปเล็กๆเล็กๆง่ายๆนิดเดียวเป็น ลงทุนเพียงไม่ถึงหมื่นบาทนะคะก็สามารถเป็นเจ้าของร้านค้าหรือว่าร้านก๋วยเตี๋ยวได้เลย นี่ค่ะเป็นรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยว นะคะมินิ เล็กๆถ้าใคร อยากจะมีรายได้เสริมหรือว่าอยากจะขายก๋วยเตี๋ยวโดยที่ไม่มีหน้าร้านนะคะรถเข็นเล็กคันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปขายตามหมู่บ้านหรือว่า เรียกรายได้ วันละสี่ห้าร้อยบาทเป็นกำไร ต่อวันก็ ก็ได้เลยนะคะ ขายดีนะคะ อันนี้ก็คือ ถ้วยละสามสิบบาท พี่กอแก้วขายถ้วยละสามสิบบาทนะคะ อันนี้ไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าพี่กอแก้วจะขายรถเข็นพร้อมสูตรนะคะ พร้อมอุปกรณ์ พร้อมสูตร นี่ก็คือจะนำเสนอในเรื่องของอ่า รถมินิ ขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ รถคันนี้ก็คือพร้อม ครบจบในคันเดียวนะคะ ก็คือราคาไม่ถึงหมื่นบาท เราก็สามารถเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าก๋วยเตี๋ยวได้เลย ง่ายนะคะ สะดวก นี่ค่ะ เข็นง่าย ไปตามซอกตามซอยได้ สะดวกสบายนะคะ เบามาก สวยนะคะ